สินค้าและบริการท่องเที่ยวอะไรมานำเสนอครับ
ค่ะสำหรับที่จังหวัดตากนะคะเรามีงานประเพณีขออนุญาตนำเสนอว่าทิศตะวันตากนะคะของเราเที่ยวได้สองทิศทางนะคะก็คือตากตะวันออกก็จะมีอยู่สี่อำเภออำเภอเมืองอำเภอบ้านตากอำเภอสามเงาอำเภอหัวเจ้าแล้วก็ห้าอำเภอชายแดนตะวันตกนะคะ ทิศตะวันตกก็จะมีอำเภอแม่สอดอำเภอ อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภออุ้มผางอำเภออุ้มผางก็ตอนนี้เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวน้ำตกทีลอซูแล้วน้ำตกทีลอซูมีตอนนี้เริ่มให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมได้ค่ะมี เรียกว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่เปิดเร็วขึ้นหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็น้ำตกหัวใจไปที่หัวใจได้และที่สำคัญเรามีพิศวงตานกฮูกนะคะพิศวงตานกฮูกจะออกแค่สองเดือนก็คือกันยากับตุลาเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะคะเป็นเฟิร์นที่สองต้องถ่ายรูปเอามือถ่ายจะเห็นเป็นเหมือนตัวนกฮูกเลยนะคะต้องไปเก็บความสวยงาม
ไปสัมผัสบรรยากาศที่สวยงามนะครับทิศตะวันตากนะครับไม่ว่าจะฝั่งทิศตะวันตกต่างจะมีความโดดเด่นทางด้านธรรมชาติในด้านฝั่งตะวันออกความโดดเด่นในเรื่องของสายศรัทธานะครับมีสินค้าและบริการหลากหลายนะครับมาเลือกดีไซน์เส้นทางของ สำนักงานตากได้เลยนะครับที่สำนักงานตากพร้อมให้บริการเลยนะครับ
ขออนุญาตเรียนอีกนิดนึงเรามีงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงนะคะจัดงานในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นประเพณีลอยกระทงสายที่กระทงเป็นสายตามธรรมชาติไม่ได้ลอยเชือกนะคะมีหนึ่งเดียวในโลกเช่นกันเพราะว่าเป็นแม่น้ำปิงที่มีร่องน้ำพิเศษทำให้กระทงที่จังหวัดตากเป็นสายสวยงามรีบจองกันเลยนะคะไปเที่ยวช่วงนี้เรามีผู้ประกอบการมาออกบูธมีโรงแรมเมืองตากริเวอร์ไซด์โรงแรมเมืองมณีนะคะตอนนี้เมืองมณีมีโปรโมชั่นซื้อในงานลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นโรงแรมสไตล์ colonial นะคะว้าวอนุญาตว่า เมืองมณีมีเจ้าของมาเองนะคะซื้อตอนนี้ได้ราคาพิเศษเลยค่ะแล้วก็นอกจากนี้เมืองตากเป็นโรงแรมที่ท่านไหนที่จะมางานประเพณีลอยกระทงสายมาเที่ยงคืนอ่ะสุโขทัยได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีเทวสถานดอยสาหรือว่าภูกาสาเป็นร้านกาแฟนะคะแล้วเรามีสินค้า จี ไอ ก็คือ
เวลาหมดเวลา
นะคะเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดตากถ้ามาที่นี่มาเช็คอินท่านจะได้รับ หยกนะคะเขาเรียกว่าเป็นอัญมณี ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตากนะคะท่านผู้อำนวยการท่านมาแล้วค่ะท่าน ผู้อำนวยการ
ไม่ใช่
ท่านรอง